ความรัก 20 ปีของก้อง สหรัถ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนักร้องนักดนตรีมากความสามารถ ที่หลายคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับพี่ก้อง สหรัถ ดารานักแสดงสุดหล่อที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีชื่อเสียงอย่างมากมาย ทั้งงานละครและงานเพลง ครั้งแรกกับการเปิดบ้านพักตากอากาศ สไตล์โมเดิร์นท่ามกลางขุนเขาของพี่ก้อง ที่ทำให้เราได้เห็นมุมสบาย ในวันพักผ่อนที่ต้องบอกว่าเป็นเลียวคอง ผมวางแผนอยู่บนเส้นทางสันโดษประมาณว่าตะโกนอะไรไปไม่มีใครได้ยิน ท่ามกลางข่าวรักๆเลิกๆของคนในวงการ แต่งงานไม่ทันไรก็แยกทางความรักของผู้ชายอบอุ่นศิลปินมาดสุขุม แทบไม่มีข่าวใดๆเล็ดลอดออกมาตลอด 20 กว่าปี บนเส้นทางสายบันเทิง จะมีเพียงข้อมูลเล็กๆน้อยๆว่าคบหาดูใจสาวนอกวงการเป็นเวลานานแล้วกระทั่งภาพใบหน้าของเธอหลุดออกมาจากทริปเที่ยวญี่ปุ่นร่วมกับครอบครัว จนกลายเป็นกระแสสนั่นจากสาวๆที่หัวใจสลาย แต่ก็อดยิ้มตามไม่ได้ เมื่อได้เห็นความเป็นสุภาพบุรุษอีกครั้งหนึ่ง จากผู้ชายคนนี้ที่ออกมายิ้มรับ พร้อมอธิบายคำว่าแฟน ผ่านมุมมองของคนโลกส่วนตัวสูง แบบไม่จำเป็นต้องปิดบัง คนนี้คบหากันมา 20 ปีกว่า มองอนาคตอย่างไง มันเลยมาทุกอย่างแล้ว พอ 20 ปี ตอนนี้ก็เป็นคู่คิด เป็นแฟน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคู่ปรึกษา เป็นทุกอย่าง มันเลยมาทุกอย่างแล้ว เลยตอนแต่งงาน เลยตอน 7 ปี จะเลิกไม่เลิก เลยมาหมดแล้วจริงๆ ถึงแม้ก้องจะไม่ค่อยพูดถึงรายละเอียดเรื่องความรัก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่ถือว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะพยายามปิดบัง พอๆกับที่ไม่ได้พยายามจะเปิดตัวแฟนสาวอย่างเป็นทางการ ให้ใครต่อใครได้รับรู้เช่นกัน และวันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดบ้านพี่ก้องกันค่ะ ซึ่งเป็นบ้านที่ดูอบอุ่น และน่าอยู่สุดๆ ไปรับชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ